การตามหาของเพื่อจะมาพัฒนาตัวละครของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการตามหา Shadow Coin กุญแจจากร้อยชั้น หรือว่าจะเป็น rune จากดัน Hunter และก็เปลี่ยน stack เงา ให้กลายเป็น rank เอส เอส ทั้งหมด ทั้งหมดที่กล่าวมานี้ มันจะทำให้ตัวละครของเรานั้นเติบโตไปอีกหลายขั้น และก่อนที่จะไปรับชม ฝากกดไลค์คลิปนี้ให้กับพี่ด้วยนะครับน้องชาย เพราะว่า map นี้พี่ใช้เวลาในการอัดนานมากๆเลยเว้ยทุกคน ส่วนใครที่ไม่ไลค์หันหลังมานี่สิจ๊ะ อย่างที่เราทุกคนทราบกันดีว่าตอนนี้ relic ของเราสามารถอัพ rank ขึ้นไปได้ครับ พี่ได้อัพ relic มงกุฎให้กลายเป็น rank เอส เอส และหลังจากนั้นก็อัพอีกขั้นให้กลายเป็น rank G เท่านี้ครับตัวละครของเราก็มี damage เพิ่มขึ้นเยอะแล้วครับ ส่วนเรื่องวัตถุดิบ อันนี้สามารถไปหาข้อมูลได้จากช่องอื่นๆเลยครับ มีคนทำมาเยอะแล้ว หลังจากนั้นพี่ก็ได้มาลองดู damage ของตัวละครของพี่ ซึ่งเรียกได้ว่า แต่ละตัวนั้น damage ขึ้นมาโคตรเยอะครับ แต่ว่าก็ยังมีอีกหนึ่งวิธีที่จะทำให้ตัวของเรานั้นเก่งไปอีกหนึ่งขั้นครับ นั่นก็คือการรี stack นั่นเองครับ ซึ่งพอซองจินอูตัวนี้พี่รีได้มาระดับ เอส เอส ครับ บวก damage เพิ่มอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์หลังจากนั้นก็เอาเบจิต้า N บวกมาทำการเก็บฉายา นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีเหมือนกันครับทุกคน ที่จะทำให้ตัวละครเงาของเรา damage โคตรจะ โอ พี ครับ หลังจากที่ AFK อยู่พักหนึ่งครับฉายาของเบจิต้าของเรานะก็ตันแล้วครับ ได้เลเวลเพิ่มมาอีก สิบ ซึ่งตัวอื่นๆพี่ก็ต้องทำแบบนี้อีกเช่นกัน ซึ่งเราจะต้องปล่อยให้ตัวละครนั้นๆ ตีไป หมื่นหนึ่งพัน ตัวครับ ถึงเลเวลฉายามันจะตันนั่นเองครับ แล้วก็ได้ไปลงดันพ่อซองจินอูนิดหน่อย เพื่อจะทำการเก็บ Epic Core ครับ หรือว่าหินสีม่วงนั่นเอง ที่จะเอาไว้ทำการอัพ rank จาก rank S ให้กลายเป็น เอส เอส ครับ ซึ่ง relic ที่พี่จะอัพก็จะเป็นอันนี้ครับ เป็น relic จากด่าน Hunter ซึ่งเราก็จะได้เลเวลเงาเพิ่มมาอีกหนึ่งเลเวลครับ แต่ว่าพี่นั้นก็ยังไม่สามารถที่จะขึ้น rank G ได้ เพราะว่าพี่ยังขาดหิน Legendary อีกแค่หนึ่งก้อนเท่านั้นครับ ซึ่งอาจจะต้องไปฟาร์มอีกนิดหน่อยนะทุกคน เพราะว่าหินนี้ออกโคตรยากครับ และพี่ก็ได้ลองเอาเบจิต้า rank G อัพให้กลายเป็น rank N ซึ่งพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่ทำไปเพื่ออะไร อาจจะเป็นเพราะว่าทรัพยากรของพี่นั้นมันล้นครับ ก็เลยเอามาอัพดูคิดว่ามันจะเก่งกว่าพ่อซองจินอู แต่พอกดใช้ตัวละครที่ดีที่สุดครับ สรุปคือมันไม่ขึ้นในช่องใส่เงาให้กับพี่ครับ พี่ก็ได้มาเช็คข้อมูลใน index ครับ จึงทำให้พี่รู้ครับว่า damage ของเบจิต้านี้มันเบากว่าพ่อซองจินอูครับ แต่ว่า skill ulti มันจะแรงกว่า ศูนย์จุดห้า เอส พี ครับ พี่ก็ได้มาลองรี stack ให้กับเบจิต้า rank N ให้กลายเป็น A บวก แต่พอกดใช้ดูก็เหมือนเดิมครับ มันก็ยังอ่อนกว่าอยู่ดี และพี่ก็ได้มาฟาร์ม Shadow Core กับบอสโนครับ ซึ่งเกาะเกาะนี้หรือว่าเกาะมด มันเป็นจุดที่ฟาร์ม Shadow Core ที่ดีมากๆครับ และเบจิต้า N บวกของพี่มันยังขาด rank เอส เอส เพียงแค่หนึ่งช่องเท่านั้นครับ นั่นก็คือช่องที่สอง พี่ก็ได้ทำการรีไปครับทุกคน ในที่สุดครับ พี่ก็ได้มาสักที rank เอส เอส ทั้งหมด สี่ ช่องครับน้องชาย อ่าเรียบร้อยครับทุกคน ในที่สุดเบจิต้าของพี่ก็สุดแล้วครับ อันนี้คือ stack นี่น่าจะสุดแล้วนะ บวกกับอ่า title หรือฉายาตัวละครเงา สุดแล้วครับ level max level สิบ damage สูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่ตอนนี้เบจิต้าของเรา อู้สิบ เอส เอ็กซ์ ครับ โอเค ตัวต่อไปทำอะไรดีครับทำพ่อซองไหมยังไงก็ต้องเป็นพ่อซองจินอูเลยเว้ยทุกคน เอาเป็นอันนี้ก่อนแล้วกันทุกคนให้ได้ S บวก ได้ไหม S บวก อ้าวเรียบร้อยกากกว่าเดิม <laughs> ตัวละครที่เป็น N บวกของพี่อะตอนเนี้ย level max หมดเลยครับ level max นี่พี่หมายถึงเลเวลฉายาของเงานะทุกคน และช่วงเวลาหลังจากนี้นั่นก็คือการฟาร์มนั่นเองครับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นฟาร์ม rune ฟาร์มกุญแจ หรือว่าฟาร์มดันพ่อซองจินอู อันนี้นะครับทุกคนมันใช้เวลานานมากๆครับ พี่อยากจะให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์ให้กับพี่ด้วยนะครับ เพราะว่าการทำคลิปใน map เนี่ยมันใช้เวลานานจริงๆครับน้องชาย และพี่ก็มีกุญแจดันพ่อซองถึงสิบดอก พี่ก็ได้ลงไปเรื่อยๆเลยครับ และในตอนนี้ทางเซิร์ฟครับก็ได้มีคูณสองอะไรนะครับทุกคน มันจะทำให้เราสกัดเงาได้ง่ายยิ่งขึ้นครับ และในรอบนี้พี่ก็ได้ Legendary Core เพิ่มมาอีกหนึ่งอัน ได้ Legendary Core มาครับ ก็ถือว่าคุ้มครับทุกคนกับรอบนี้ และกุญแจของเราเหลืออีกสี่ดอกครับ ตอนนี้คือพี่ยังไม่ได้ดูนะทุกคนที่สกัดได้นี่คือได้อะไรมาบ้าง และก็ขอฝากร้านบิวปกรณ์ช็อปไว้ด้วยนะครับน้องชาย บริการต่างๆใน map Roblox ที่โคตรเยอะครับ สามารถไปใช้บริการได้ครับผม ดอกสุดท้ายครับ เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันว่าเราจะได้ N บวกหรือเปล่า คือบอกว่ารอบเนี้ยสกัดเยอะมากๆนะ ขอ N บวกสักตัวสองตัวเถอะวะ แม่งจะได้ครบทีมสักที คือถ้าพี่แบบไม่มี N บวกทั้งทีมนี้คือ พี่ไม่สามารถที่จะหาซองจินอู rank N ได้ เอ้ย rank M ได้นะทุกคน เพราะว่ามันต้องขึ้นไปชั้นที่เจ็ดสิบขึ้นครับ damage ของพี่ไม่พอ มา ดูกันครับ ได้ไหม N บวก แม่งไม่มีสักตวง เฮ้ย เกินไปเปล่าวะทุกคน โอ้โห แม่งโคตรเกิน <laughs> แต่ว่าเราต้องมาดูที่การันตีครับ ว่าเราได้อะไรมาบ้างจากการันตีนะทุกคน โอ้โห ได้ G มาแปดครับทุกคน แล้วก็ได้ N ได้ N มาสองตัวเหรอ โอ้โห ก็ถือว่าน้อยนะนี่ <laughs> พี่ยังขาด N อีกสามตัวครับ คือมันจะการันตีทุกคน N บวก อันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าชัวร์หรือเปล่านะ แต่ตอนนี้คือกุญแจเราหมดแล้วครับ เดี๋ยวออกไปทำ relic ดีกว่าครับ ได้ relic G เพิ่มมาอีกหนึ่ง อัปเกรด relic ครับ อ้าวเฮ้ยทุกคนพี่มี เอส เอส สองอัน โอ้โห มันมาจากไหนอีกหนึ่งอันว่าต้องใส่ drop ได้นะ นี่เลยขึ้นเป็น G ครับ เฮ้ยเสียงกูเป็นอะไรอะ <laughs> ตอนนี้คือพี่เป็นหวัดนะทุกคน อาจจะพูดมากไม่ค่อยได้ครับโอ้ได้เพิ่มมาอีกหนึ่งเลเวลนะทุกคน ปราบเรียบร้อย ได้ relic rank G เพิ่มมาอีกหนึ่ง ถือว่าเติบโตไปอีกขั้นหนึ่งครับ นี่เลย ขออนุญาต save ก่อน แล้วต่อไปก็ต้องมาทำอันนี้ครับ ยังขาดอีกเท่าไหร่ขาดอีกสามครับทุกคน ก็จะขึ้นเป็น เอส เอส เดี๋ยวขอตัวไปนอนก่อนดีกว่าครับ เสียงกูไม่ไหวแล้วตอนนี้ ตอนแรกพี่ก็กะว่าจะไปนอนครับ แต่ก็ยังไม่ได้นอน พี่ก็ได้มาฟาร์มซองจินอูต่อครับ เพราะว่าน้องในดิสของพี่นั้นมีกุญแจ พี่ได้ฟาร์มจนได้ epic coin มาถึง สิบ อัน พี่ก็ได้มาอัปเกรด relic ของพี่ครับ จาก relic ของพี่จากดันหน้ากากครับทุกคน อัพขึ้นเป็น rank เอส เอส จนตอนนี้ก็ได้เพิ่มมาอีกหนึ่งเลเวลครับทุกคน และก็ได้พ่อซองจินอู rank N บวกเพิ่มมาอีกหนึ่งตัว โอ้โห ฟาร์มมาทั้งวันได้เพิ่มมาแค่ตัวเดียวครับ ตอนนี้ทีมของพี่ก็มี N บวกทั้งหมดหกตัวแล้วครับ ยังขาดอีกห้าตัว บอกเลยว่าต้องใช้เวลาอีกกี่อาทิตย์ครับนี่ โอ้โห แล้วก็นำซองจินอู N บวกที่เพิ่งได้มา มาทำการ restack นิดหน่อยครับ บวกกับการฟาร์มฉายาให้ตันครับ และตอนนี้ซองจินอู N บวกที่พี่เพิ่งได้ใหม่มาครับทุกคน ฉายามันก็ได้ตันไปที่เรียบร้อยครับ แต่ว่า stack ยังกำอยู่เลย ยังไม่ได้ปั้นนะ แต่ว่ายังมีอีกหนึ่งตัวครับทุกคนที่พี่แบบปั้นเอาไว้เกือบตันแล้วครับ นี่เลย เอ๊ะไม่ใช่ตัวนี้ว่าตัวไหนวะ เดี๋ยวก่อน อ่า น่าจะเป็นตัวนี้ครับ นี่ยังขาดครับทุกคน ขาดแค่ เอส เอส อีกช่องเดียว stack ของพี่ก็จะตันเป็นที่เรียบร้อยครับ แต่ว่าตอนนี้ร้อยชั้นมา เดี๋ยวขอไปฟาร์มกุญแจก่อนแล้วกันนะทุกคนแป๊บหนึ่ง ช่วงนี้คือกุญแจจากร้อยชั้นหายากมากๆเลยนะเว้ย เหมือนทางแอดมินเขา nerf อะทุกคน ให้การ drop กุญแจนั้นยากยิ่งขึ้น ปกติคือฟาร์มแล้วมันจะได้เยอะมากๆอะนะ แต่ว่าตอนนี้คือฟาร์มแม่งได้โคตรน้อยอะไหนดูดิว่าตัวนี้จะ drop ไหมครับทุกคนกับกุญแจ ขอให้ได้นะทุกคน โอเค drop ว่ะ พอกูถ่ายคลิปปุ๊บแม่ง drop เลย ตอนที่ไม่ถ่ายคลิปนะคนนานมากๆครับกว่าแต่ละตัวจะ drop โอ้โห ลงตาหนึ่งนี่ร้อยชั้นแม่งเอ้ย ได้ทีประมาณ สามสี่ ดอกครับเหลือจะเชื่อเลย รอบนี้ได้ไหมกุญแจ ขอให้ได้แหละโอเคไม่ได้ครับออกเลยดีกว่า คือจริงๆเราสามารถไปว่าลงชั้นที่แบบมันมีบอสแล้วทุกคนแล้วก็เข้าเข้าออกออกงี้ดีกว่านะ ตอนนี้พี่ก็ต้องพัฒนาทีมของพี่ครับให้มันเก่งกว่านี้ไว้ทุกคนอันดับแรกเลยต้องมี N บวกทั้งทีมครับ ไม่งั้นคือพี่ไม่สามารถจะหาซองจินอู rank M ได้นะเพราะว่า rank M คือมันต้องไปชั้นที่ เจ็ดสิบ ขึ้นครับ damage ของพี่ไม่เพียงพอครับ คือพี่หยุดเล่นไปแค่อัปเดตเดียวอะกูตามคนอื่นไม่ทันเลยอะคิดดูทุกคนโอ้โหกูว่าทำไมคนแบบเลิกเล่นเยอะเกินครับ เพราะว่าเขาตามไม่ทันนี่เอง จริงๆมันก็เป็นสาเหตุหลักๆเลยนะ ที่คนเลิกเล่นไปจากตอนแรกคือเล่นอยู่ที่ สองแสนกว่าใช่ไหมทุกคนตอนนี้เหลือประมาณ สามสี่ หมื่นครับ ก็คือเขาตามไม่ทันนั่นเองครับ เหมือนกับพี่อะตอนแรกพี่ก็กะเกือบเลิกเล่นแล้วนะทุกคนเอาจริงคือตามไม่ทันครับ คนอื่นเขาไป N บวกทั้งทีมแล้ว เอ้าชั้น สี่สิบห้า มีซองจินอูครับ คือมันยังจำเป็นอยู่ไหม <laughs> คือ rank M มันจำเป็นครับ แต่ว่าถ้าแบบมันอยู่ในชั้นเนี่ยมันไม่มีโอกาสที่จะได้ rank M นะทุกคน มันต้องชั้นที่ หกสิบห้า ขึ้นครับถึงจะได้ M รอบนี้ลงถึงชั้นที่ หกสิบ พอครับ เพราะว่าพี่มาถึงสุดได้แค่แค่นี้จริงๆนะ <laughs> ถ้าไปกว่านี้คืออาจจะต้องใช้เวลานานครับ เสียเวลาครับ เดี๋ยวรอตีบอสโลกดีกว่าครับทุกคน กุญแจได้กี่ดอกครับ เดี๋ยวขอดูหน่อย ได้สิบห้าดอกครับ หลังจากนั้นพี่ก็ได้มาลงดันพ่อซองจินอูกับน้องๆในดิสครับ ซึ่งเรียกได้ว่าพี่ลงไปเยอะมากๆครับทุกคน มีน้องอยู่คนหนึ่งมีห้าสิบห้าดอก พี่อีกยี่สิบกว่าดอกครับ แต่มันก็คุ้มค่าครับกับการลงในครั้งนี้ ซึ่งพี่ก็ได้การันตี rank N บวกมาครับ
เย่ ในที่สุดครับ น่าจะได้สักทีครับทุกคนกับ N บวกนี่ไง โอ้โห เฮ้ย ได้เพิ่มไปอีกหนึ่งตัว ลงไปประมาณเกือบร้อยดอกอะทุกคนกุญแจอะอันนี้ของพี่ประมาณยี่สิบดอกครับ แล้วก็ของน้องๆในดิสอีกห้าสิบกว่าดอก ดอกสุดท้ายพอดีครับ หมด โอ้โห นึกว่าจะไม่ได้แล้วทุกคนวันนี้ วันละตัวก็ยังดีวะ ถ้าได้วันละตัวคืออีกกี่อีกกี่วันวะทุกคน หนึ่ง สอง สาม สี่ อีกสี่วัน โอ้โห กูท้อวะ และประเด็นคือวันนี้พี่เล่นทั้งวันเลยนะทุกคน ได้มาแค่ตัวเดียว ส่วนแร่สีทองครับ ก็ได้มาแค่หนึ่ง โอ้โห แล้วก็สีม่วงได้ได้แค่เก้าครับ จะไม่ถึงสิบเลย บอกน้องๆก่อนครับ ว่ากุญแจเราหมดแล้ว ไม่รู้เหมือนกันว่ามีใครมีอีกไหม จะได้ลงต่อยาวๆ ตัวสุดท้าย โอเค เอาเวกตื่น ขอเป็น N บวก โอเค N ธรรมดา มีใครลงต่อไว้ เอ้ย มีคนมีกุญแจเหลือครับ สวย ไปกันต่อครับน้องชาย คืนนี้ยาวๆ และในระหว่างที่เราทำการตีเนี่ยนะทุกคน เลิกงามยามดี ที่เราจะมาทำการ enchant ตัวละครเว้ย ไม่ใช่ enchant นี่เขาเรียกว่าอะไรวะ re status ครับ เดี๋ยวนะ ตัวไหนอะที่เราต้องรี โอเค ตัวนี้ ถอดออกมาก่อนเลย เอส เอส แค่หนึ่ง หนึ่งช่องเท่านั้น เอส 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 โอ้โห ไม่ออก โอ้โห ไม่ออกว่ะทุกคน แม่งเอ้ย เอส เอส ช่องสุดท้าย จงมา มาสักที มาไหม โอ้โห แม่งเอ้ย ไม่ได้ จะหมดแล้วมั้งนี่ทุกคน โอ้โห หนักเลย แค่ช่องเดียวเท่านั้น ตัวนี้ โอเค สวย <laughs> very good โอ้โห ครบแล้วครับ ตอนนี้คือกี่ตัววะทุกคน น่าจะครบประมาณสามตัวนะ ใช่ไหม โอเค อันนี้หนึ่ง แล้วก็เมื่อกี้อีก แล้วก็เบจิต้าครับ สามตัวแล้วครับทุกคน ที่แบบว่าตันแบบตันเลยนะ เดี๋ยวลงนี่เสร็จปุ๊บ เราก็ต้องเอาฟองจินอูครับ ตัวที่เราเพิ่งได้มาเมื่อกี้ น่าจะเป็นตัวนี้นะทุกคน อย่างกากเลยดู stack ดิ โอ้โห stack แม่งกำจัดเลยทุกคน เอาออกมา ขอรีแบบทีเดียวเลยแล้วกันนะทุกคน ใช้สิบ ปึ๊บ ปึ๊บ อุ้ย อันนี้ดี อันนี้คุ้มเลย <laughs> เก็บไว้ก่อน ถือว่าใช้ได้ครับ ประหยัดไปได้เยอะเลยเมื่อกี้นี้ ตอนนี้ฟาร์มไปก่อนครับทุกคน คือเราต้องเน้นฟาร์มช่วงนี้นะทุกคน เพราะว่ามันมีอ่าคูณสองอะไรนะ เพราะว่ามันจะทำให้เราสกัดได้ง่ายมากเลยทุกคน อันนี้คือพี่สกัดได้รัวๆเลยนะ แต่ตัวใหญ่มันก็จะเป็น rank G ครับ เราเน้นการันตีไง relic ที่พี่ใช้คือจะเน้นแบบสกัดอย่างเดียวนะทุกคน แบบว่าไม่มีอัพ rank เลย เดี๋ยวพี่จะเปิดให้ดูแป๊บหนึ่ง นี่ก็จะเป็น relic ที่พี่ใช้ครับทุกคน เน้นอะไรอย่างเดียวเลย แล้วก็ฉายาก็เน้นไปทางอะไรครับ <laughs> คือมันจะสกัดติดรัวๆครับ เราเน้นการันตีไว้ทุกคน นี่ครับ เน้นการันตี ถ้าหนึ่งร้อยตัวแน่นอนครับทุกคน เราจะได้ N บวก แต่บอกเลยว่ามันต้องใช้เวลานาน แต่ในระยะทางที่กว่าเราจะไปถึงหนึ่งร้อยตัวเนี่ย ยังไงมันก็ต้องได้ N สักตัวแล้ววะทุกคน เชื่อพี่ดิ นี่เห็นไหมติดอีกแล้ว คือเอาง่ายๆนะพี่ลงสิบรอบอะติดประมาณเก้ารอบ ใช้ relic อันนี้คือแบบว่าคุ้มเลยทุกคน แต่ว่ามันต้องมีแบบในช่วงอีเวนต์นะ เดี๋ยวตอนนี้พี่ขอลงยาวๆเลยแล้วกันนะทุกคน เดี๋ยวตัดภาพไปตอนสรุปเลยแล้วกัน เพราะว่าพี่ขี้เกียจอัดแล้ว
หลังจากที่ลงกันเสร็จแล้วนั้น พี่ก็ได้มารีหา stack ให้พ่อซองจินอูกับตัวนี้ครับ และในที่สุดพี่ก็ได้เพิ่มอีกหนึ่งตัว
โอ้ยสวย มันต้องอย่างนี้สิวะ โอ้โหได้เพิ่มอีกหนึ่งตัวครับทุกคนแบบเต็มระบบ โอ้โหยังตึงเลย และพี่ก็ได้เพิ่มมาอีกหนึ่งตัวครับ กับซองกินโอ เอส เอส สี่แถวครับ โอ้โห แปลกเอ้ยตอนนี้เท่าไหร่แล้วครับนี่กี่ตัว อันนี้คือเบจิต้าหนึ่ง สอง อันนี้เต็มยัง อันนี้สามครับ น่าจะสี่ตัวแล้วทุกคน นี่สี่เป็นไง โอ้โหยังสุดเลย แต่ว่าก็ยังเหลืออีกหลายตัวแล้วทุกคนยังไม่ได้ทำเลยตัวนี้ อ่ะตัวนี้รีหน่อยแล้วกันอ้าวหมดพอดีเลย โอ้ยถือว่าโชคดีนะเมื่อกี้นี้